ก็สวัสดีครับก็อยู่กับช่องช.เก็ฟรถเกี่ยวซิ่งครับ ก็อัปเดตนะครับ ก็เริ่มจะประกอบแล้วนะครับ คอนี่ก็ปูแล้วครับ ปูเหล็กนะเหมือนเดิมนะครับว่าจะเอาเหล็กพี่บอกเหล็กมันแพงนะครับ จะไปทำเป็นปากน็อกดาวน์นะครับ เกี่ยวโก้นะ ก็ คอนี่ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ทำเมื่อวานเริ่มประกอบทีละชิ้น ก็เดี๋ยว ทำสีติดสติกเกอร์ครับ ก็จะเอาคอไปทำนะครับ ทำเป็นปากน็อกดาวน์ นี่ก็ท่อครับ นี่ทำท่อน้ำพุนะครับ ท่อเลดหน้า7นะครับ อันนู้นท่อตั้งหน้า8ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่มอลมซื้อใหม่นะครับ ซื้อที่ บริษัทเจ้าช้างนะครับ นี่ครับเลด ท่อหน้า8ฝาอุ้มขัดเลดแล้วนะครับ เดี๋ยว2แผ่นนี้จะขัดใหม่นะครับ พอดีใบมัน แห้งไม่เงานะครับนี่ครับเลดแล้วก็ขัดแล้วนะครับพวกชิ้นน้อยครับ ก็มีคนถามมาครับว่าใช้ใบไหนขัดเงาครับ อันนี้นะครับ ขัดเลดนะครับ จะเงาครับ อันนี้ขัดมันจะเป็นคลื่นนะครับ ใบพายีนนะครับขัดมันจะเป็นคลื่นนะ เวลาแห้งมันจะเป็นคลื่น อันนี้จะดีกว่าครับผ้าสีขาว ขัดเงา เดี๋ยวให้ดูครับอันนี้เป็นผ้าสีขาวนะครับ ตรงนี้จะเป็นอันนี้ยังไม่ได้ขัดครับไข่ปลาวาฬหมด มันเหลืออยู่แค่หน่อยเดียวครับไข่ปลาวาฬ ไข่ปลาวาฬก้อนหนึ่งนี่จะขัดรถได้2คันเลยนะครับ คัน2เกือบเสร็จนะครับ เพราะว่าก้อนนั้นขัดคันนู้นนะครับมันเหลือมาไม่ถึงครึ่งก้อนครับมาขัด นี่ก็อันนี้เป็นกาวนะครับ อันนี้เป็นกาว ดูความเงานะครับขนาดเป็นกาวนะครับ ใช้ผ้าสีขาวขัดนะครับ ก็เหลือข้างฝา ส่วนที่เป็นใบผ้ายีนครับขัดแล้วมันเป็นคลื่นนะครับเนี่ยครับ ขัดจะเป็นคลื่นอย่างนี้นะครับมันจะไม่สวยเดี๋ยวจะขัดใหม่ จะเอาผ้าสีขาวขัดใหม่ นี่เหล็กฉากนะครับเหล็กฉาก นี่จะมาดาม เหล็กฉากจะมาดามนี่นะครับ กบดามนี่นะครับ ดามเสาครับ เกี่ยวโพดนะครับต้องดามนะครับไม่งั้นหักนะครับแตกราวนะครับ ก็ใครเกี่ยวโพด ก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับ นี่ครับเหล็กอันนี้ครับ เหล็กอันนี้ตัด นี่ครับ ดามตรงนี้นะครับ ดามข้างนะครับ นอกในนะครับดามเสา ฐานนี่นะครับ นอกใน หน้าด้วยครับ หน้าด้วย ไอ้ที่เกี่ยวโพด นี่นะครับ ดามหน้าด้วยนะครับ ที่เกี่ยวโพดนะครับต้องมาดูคลิปนี้นะครับ ว่ามันจะหักมันหนักนะครับ ในด้วย
รถนี่หนักหนูไม่รู้อะไรเลยหนูดูก็ใหญ่ดูก็ ยักษ์พอถอดแล้วก็ไม่มีอะไร แต่ต้องขยันถอดน็อต
ขัด เครื่องยิงทรายพัง ขันเนียนๆนะครับ อันนี้ใช้แก๊สเผาครับเผาสีครับ จะได้ขัดง่ายครับส่วนใบที่ขัดก็เป็นใบกระดาษทรายครับ ใบกระดาษทรายแฉกนะครับใช้ใบเรียบแฉกขัดง่ายกว่า ก็ขัดภายในแล้วก็มาขัดข้างนอกครับได้พ่นสีรองพื้นไว้นะครับ ขัดคาน ก็โดยรวมครับนี่ก็ ท้องฟางครับท้องฟางทำใหม่นะครับทำเหมือนรุ่นใหม่เลยนะครับท้องฟาง เอาแบบจากคันใหม่มาครับคันที่อยู่ นี่ครับ จะได้แบบคันใหม่มานะครับ ท้องฟางครับ ทำเหมือนรุ่นใหม่นะครับท้องฟาง เพราะตัวเก่ามันจะย้อยชอบติดตูดครับเวลาเกี่ยวข้าวหนาๆนะครับ ขัดนะ ขัด เนียนๆพอใช้ได้ครับข้างในพอจะได้พ่นสีรองพื้น ก็เสานี้ ดามทุกอันนะครับพอเกี่ยวโพดมันจะหัก ก็อันไหนดีดีก็ต้องลองดูครับนี่ครับเหล็กฉาก เดี๋ยวพาดูใบกระดาษทรายนะครับใบแบบใหม่นะครับ นี่ครับกระดาษทราย ใบแบบนี้นะครับ ขัดง่าย แก๊สเผาซีขัดเลยนะครับ ก็ฝากคนเป็น กำลังใจด้วยนะครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่า ตรงไหนทำยังไงบ้างนะครับ เพราะว่า คันนี้ไม่เคยเกี่ยวโพดครับแล้วต้องมาเกี่ยวโพดนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขัดสีก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดู ในคลิปต่อไปนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ